ครับสวัสดีครับผมนายจรวยขิบเคลื่อนประธานกลุ่มเกษตรกรทำสวนกาแฟเขาทะลุซึ่งกาแฟเขาทะลุนั้นเราผลิตอยู่ที่หมู่ที่ห้าบ้านช่องบอนตำบลเขาทะลุก็เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอสวีจังหวัดชุมพรครับแล้วก็ชุมชนเป็นเจ้าของแบรนด์คอฟฟี่เขาทะลุครับ ครับในส่วนของ โรงงานกาแฟเขาทะลุนั้นได้มีการรวมตัวจัดตั้งเป็นกลุ่มเกษตรกรทำสวนเขาทะลุจัดตั้งภายใต้วัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือสมาชิกในส่วนของเมล็ดกาแฟที่ราคาตกต่ำจึงได้คิดมาว่าทำเป็นแปรรูปกาแฟแปรรูปเป็นกาแฟซีนวันนะครับ
ครับสวัสดีครับผมนายอภินันท์นินรัตน์เป็นรองประธานกลุ่มเกษตรกรเขาทะลุครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือเจ้าของสูตรกาแฟเขาทะลุครับครับกลุ่มเกษตรกรทำสวนเขาทะลุมี กิจกรรมหลายอย่างครับที่เราทำมาตลอดมานั้นก็คือเป็นการรวบรวมผลผลิตจากสมาชิกซึ่งส่วนที่เรารวบรวมตัวนี้นะครับเราจะพาไปขายสู่ท้องตลาด ที่กรุงเทพให้กับสมาชิกก็ได้ราคาที่สูงขึ้นนะครับทำให้สมาชิกได้รายได้เพิ่มขึ้นมาและส่วนที่สองส่วนหนึ่งเราก็ซื้อมาไว้ผลิตเองทำกาแฟเป็นกาแฟสดนะครับ ตอนนี้เราจะให้กับสมาชิกในราคาที่ต่างจากราคาท้องตลาดอีกห้าบาทนั่นหมายถึงว่าราคาท้องตลาดเจ็ดสิบเราจะให้กับสมาชิกเจ็ดสิบห้าบาทนั่นห้าบาทนั่นหมายถึงเหมือนกับคืนกำไรให้กับสมาชิกส่วนที่สามเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปจังหวัดชุมพรตัวแรกที่ทำให้หลายๆคนได้รู้จักกาแฟเขาทะลุหรือว่ากาแฟในจังหวัดชุมพร พันโรบัสต้าตัวนี้เราพามาทำเป็นกาแฟ three in one ทั้งหมดมีสามสูตรครับของกาแฟเขาทะลุ
ครับกลุ่มเกษตรกรทำสวนเขาทะลุได้ผลิตกาแฟขึ้นมาเป็นกาแฟซีวันเนี่ยสามสูตรสูตรที่หนึ่งก็เป็นสูตรสีดำนะฮะรสชาติกลมกล่อมตัวนี้เป็นตัวที่ทำตลาดแล้วก็ยอดขายสูงสุดนะฮะในรอบเดือนนะฮะแล้วก็รวมสูตรที่สองสูตรที่สองครับสูตรสีแดงครับรสชาติก็เข้มกว่าสีดำขึ้นมานะครับสูตรที่สามครับ double shot สูตรซองสีเขียวครับอันนี้รสชาติเข้มนะฮะใช้สองซองเนี่ยชงเป็นกาแฟเย็นได้เลยนะครับและยังมีสูตรพิเศษซึ่งเป็นสูตรคั่วเข้มก็คือเราได้รับรองมาตรฐาน จี ไอ จากกรมทรัพย์สินทางปัญญาซึ่งอยู่ในกระทรวงพาณิชย์นะครับเป็นถือว่าเป็น handmade ก็ว่าได้เพราะว่าคัดมือทุกเมล็ดนะครับ ครับท่านที่สนใจติดต่อจะซื้อหากาแฟเขาทะลุหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อได้ที่ตั้งนะของที่ตั้งของโรงงานเลยอยู่ที่หมู่ที่ห้าบ้านช่องบอนตำบลเขาทะลุอำเภอสวีจังหวัดชุมพรแปดหกหนึ่งสามศูนย์นะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สาม หก เจ็ด หก สาม หก ศูนย์ หก ถ้าสะดวกในส่วนของ Facebook ก็กลุ่มเกษตรกรทำสวนเขาทะลุเลยนะครับก็ยินดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ